สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย
คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำ ให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ
สนพยักหน้ารับคำพิชาติ เสียงระฆังเริ่มยกสองก็ดังขึ้น สนลุกจากเก้าอี้ ชาติก็ก้มเก็บอุปกรณ์ส่งลงไปข้างล่างเวที
น้ำอีกไม่สน
พลร้องถามสนก็ส่ายหน้า น้องเดินเข้าไปกลางเวที พี่เลี้ยงกับหัวหน้าคณะก็รีบลงไปเชียร์ข้างล่าง เจอกันยกสอง รถถังยิ้มกวน และยักคิ้วให้สนอีก แต่ยกนี้มันเริ่มเอาจริง ไม่เล่นเหมือนยกแรก สนเดินหน้ารุกก็โดนสวนกลับ แถมรถถังยังตั้งการ์ดบล็อกหมัดได้ดี จนสนนั้นต่อยไม่โดนจุดสำคัญ สนเริ่มรู้ว่ามันไม่ง่าย ก็ตั้งท่ารับและป้องกันเต็มที แต่ก็ยังมีช่องโหว่ให้ไอ้รถถังมันทำคะแนน เริ่มเข้มข้นขึ้นมาอีกแล้วครับสำหรับยกที่สอง เจ้ารถถังกับสนน้อย ยกนี้เจ้ารถถังแก้เกมได้เป็นอย่างดีครับ ไล่แจกหมัดสนน้อยจนเซไปหลายรอบเลยนะครับ สนน้อยว่ายังไง จะลุกหรือจะรับ บอกเลยว่าหมัดซ้ายของเจ้ารถถังล้มคู่ต่อสู้มานักต่อนักแล้ว สนน้อยจะไหวหรือเปล่า จะแก้เกมกลับยังไง เอ้า สนน้อยไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะครับ ปล่อยหมัดออกไป แต่ก็โดนเจ้ารถถังสวนกลับหนักๆเลย สน
สน
ชาติเห็นน้องตกเป็นรองในยกที่สองก็เริ่มกดดัน ยืนเกาะเชือกกั้นสังเวียน เรียกน้องด้วยใจที่เจ็บ ตอนสนโดนต่อยด้วยหมัดหนักๆจนหน้าเริ่มช้ำ เห็นสนเจ็บอย่างนี้ ชาติก็แทบจะทนไม่ไหว อยากขึ้นไปต่อยแทน อยากจะซัดคนที่มันกล้าทำให้สนเจ็บให้ตายคามือ
กูว่าละ ไอ้รถถังมันเล่นแค่ยกแรก ถ้ามันเอาจริงอ่ะ ไอ้สนไม่ไหวแน่วะ
ผลที่ยืนอยู่ข้างๆชาตินั้นก็เครียดไม่แพ้กัน ยกนี้เห็นน้องโดนรุมหนัก สนได้แต่ป้องกัน เพราะออกอาวุธไปก็ทำอะไรมันไม่ได้ สน ลุกขึ้นมา แค่นี้ไม่ตายเว้ย สู้มัน เทียนตะโกนบอกเห็นสนถูกเตะถูกต่อยลูกพี่อย่างเขาก็ทนไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นนอกเวที ใครมาทำลูกน้องของเขาอย่างนี้ มันได้โดนเขาจัดหนักชนิดไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแน่ๆหมัดซ้ายทลายศึกความสนน้อยในยกที่สองเจ้ารถถังไม่ธรรมดาจริงๆสนน้อยโดนหมัดนี้เข้าไป ถึงกับต้องคิ้วแตกกันเลยทีเดียว แต่สู้ไม่ถอยครับสนน้อยยังพยายามรุก เพื่อที่จะทำคะแนนแต่จะทำได้ไหม เจ้ารถถังจะยอมให้ทำหรือเปล่า รถถังกระโดดเบาๆแล้วยักคิ้วอย่างผู้ชนะตอนที่ต่อยสนจนล้มคว่ำ เห็นสนเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับเลือดที่ไหลเป็นทางตรงหางคิ้ว ก็ทำหน้าทำตาว่าสงสารแต่สนรู้ว่ามันแค่เยาะเย้ย จึงโมโห ลุกเดินเข้าไปซัดสักหมัดแต่ก็โดนถูกมันจับกอดเอาไว้ คนดูเห็นเป็นแค่การต่อสู้กัน มีเพียงพี่เลี้ยงและนักมวยของทั้งสองฝ่ายเท่านั้นที่รู้ว่ามันไม่ใช่ เจ็บมากไหมจ๊ะเมียจ๋า ผัวขอโทษนะโอ้โอ้โอ้ รถถังกระซิบสนแล้วแอบปัดจมูกมาข้างแก้มสนให้คนถูกเนียนหอมแก้มโกรธจนควันออกหู ไอ้เชี่ยรถถังปล่อยกู สนทั้งดินทั้งพยายามต่อยท้องต่อยสีข้างแต่รถถังมันยังหัวเราะ <laughs> เอาไว้ชกเสร็จผัวจะดูแลเมียอย่างดีนะจ๊ะ สนพยายามเหวี่ยงมันออกพอดีกับผู้ชี้ขาดเดินเข้ามาจับแยกสนจึงผละออกมาตั้งตัวได้ เสียงระฆังหมดยกที่สองดังขึ้นชาติก็รีบกระโดดขึ้นเวทีมารับน้องก่อนใคร พลทำหน้าที่ยกเก้าอี้กับถาดรองนั่งขึ้นมา ตามด้วยรับน้ำจากคนที่ยืนประจำถังน้ำแข็ง แล้วรีบกระโดดตามขึ้นมาให้น้ำสน ที่พอหมดยกนี้ทั้งเรี่ยวแรงและสภาพร่างกายดูย่ำแย่ลงไปมาก ไหวไหมสน เจ็บมากหรือเปล่า ชาติพาน้องมานางแล้วถามพร้อมกับทาวัสลีนที่พกติดตัวไว้ลงไปที่แผลแตกให้น้องเพื่อหยุดเลือด สนรับน้ำจากพลมายกดื่มเองแล้วนั่งหอบเหนื่อย ส่ายหัวให้กับคำถามของพี่ ปากเล็กๆอ้าออกเพื่อสูดอากาศเข้าปอด ชาติดูท่าทางก็รู้ว่าน้องมันเหนื่อยแค่ไหน ถ้าเป็นเวลาอื่นสนมันคงจะงอแงร้องไห้อ้อนให้เขาโอไปแล้ว เจ็บขาพี่ เมื่อรวบรวมเรี่ยวแรงพอจะพูดได้ สนก็บอกพี่เพียงเท่านี้ ชาติก็รีบก้มนวดขาให้ในขณะที่พลนวดตามจุดอื่นๆเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เทียนบอกวิธีหลบหลีกเท่าที่จะพอบอกได้ เสียงระฆังเริ่มยกสามก็ดังขึ้น
ยกสุดท้ายแล้ว สู้ๆ ถ้ารุกไม่ไหวอ่ะ ก็ตั้งรับให้ดีพอ ให้ตัวเองเจ็บน้อยที่สุด
ชาติบอกตอนสนลุกจากที่นั่ง อยากดึงน้องเข้ามากอดแต่ทำได้เพียงตบไหล่เบาๆแล้วยื่นน้ำดื่มให้ก่อนที่จะปล่อยให้สนเดินเข้าไปชกด้วยใจที่หวงแสนห่วง สนเจ็บกายแต่พี่ชาติเจ็บใจ แค่นี้หัวใจของชาตินั้นก็เจ็บปวดร้าวไปหมดแล้ว ยกที่สามนี้สนน้อยดูเหมือนจะหมดแรงไปแล้วนะครับเจ้ารถถังว่ายังไง เจ้ารถถังยังจะไล่ตามไม่ยอมปล่อย ทั้งเข่าทั้งหมัดสนน้อยตั้งรับได้ดี หมัดซ้ายเข่าขวา เจ้ารถถังใจทั้งเข่าทั้งหมัดแล้วครับยกนี้
การสูงสูง การจะตกสน บล็อกให้ได้ save ตัวเอง
เทียนตะโกนบอกตอนที่รถถังมันรัวปล่อยหมัดออกอาวุธจนสนตั้งตัวไม่ติด ยกสุดท้ายสนแรงตกจนแทบสู้ไม่ไหว โดนต่อยโดนแทงเข่าจนน่วม ทีมพี่เลี้ยงและผู้ฝึกสอนที่ได้แต่บอกวิธีตั้งรับเสียงตะโกนบอกน้องดังแข่งกับเสียงเชียร์ของฝ่ายตรงข้าม
ดึง ตั้งหลัก ถอย จับจังหวะสน
เป็นเทียนกับพลที่คอยตะโกนบอกสนส่วนชาติพูดไม่ออกเพราะไม่เคยเห็นสนเจ็บขนาดนี้ ที่ผ่านมาแค่น้องมาเตะต้นกล้วยขาแดงเขายังต้องรีบทายารีบเป่าให้หาย แต่สภาพสนตอนนี้ชาติทนมองไม่ไหว เลือดที่ไหลอาบลงมาตรงหางคิ้วของน้องบีบหัวใจของเขา ยิ่งเป็นมวยคาเชือกเวลาโดนชก ก็จะยิ่งเจ็บกว่าสวมนวมมา ทุกครั้งที่สนโดนต่อยโดนเตะราวกับหัวใจของเขานั้นถูกเหยียบถูกกระทืบชาติไม่อยากมองแต่ก็ต้องดูเพราะเป็นห่วงกลัวสนจะน็อกกลัวน้องจะไม่ไหว
ไอ้รถถังแม่งโคตรเหี้ยเลยว่ะ ไหนว่าชอบไอ้สนมันวะ
เรนหันไปหาเอฟแล้วพูดขึ้นมาอย่างทนไม่ไหวเหมือนกัน เทเองก็ทนไม่ไหวเพราะสำหรับเขาไม่มีทางที่จะทำให้คนที่ตนรักหรือชอบนั้นเจ็บแม้แต่นิดเดียว
มันเหี้ยแต่ท้ายสนต่อยมวยละ กูรู้อยู่ว่าถ้าขึ้นชกแล้ว ต้องให้เกียรติสังเวียน ให้เกียรติคนดู ต้องเดินหน้าสู้ ไม่มีการออมแรงให้คู่ต่อสู้ ถึงจะเจ็บแค่ไหนก็ต้องชก แต่แม่งยังกล้ามาท้ายสนชก ทั้งที่ชอบมันเนี่ยนะ
เทว่าเขาเคยเรียนมวยกับเทียนมาแล้วรู้หัวใจนักมวยข้อนี้ดี
เพราะคนอย่างมัน แม่งไม่เคยรักใครจริงไงวะ แล้วแม่งก็ไม่แคร์ด้วยว่า ไอ้สนมันจะรู้สึกยังไง แค่มันชนะ แล้วได้ไอ้สนไปแค่นั้น สันดานมันใช้กำลังข่มขู่ ตบตีคู่นอนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เอฟบอกแล้วส่ายหน้าอย่างกับระอากับนิสัยและพฤติกรรมแย่ๆของรถถังที่รู้กันไปทั่ว แบบนี้ถ้าสนตกไปเป็นของมันนะเตกระซิบให้ได้ยินกันแค่ในกลุ่ม ไม่ให้ถึงหูชาติเพราะรู้ดีว่าชาติรู้สึกอย่างไรกับสน แล้วรู้กันตั้งนานแล้ว
เก็บความคิดโง่ๆของมึงไปเลยเต้ ไม่มีใครยอมให้รถดูดซ่วมอ่ะ มันเอาตัวไอ้สนไปหรอกเว้ย กูคนหนึ่ง ไอ้ชาติคนหนึ่ง หนูเทียนเมียกูก็อีกคน ลองมันมาสิ กูจะเหยียบให้จมดินเลย
เทส่วนคืนก่อนที่เต้ลูกน้องจอมโง่งมจะพูดจบ แค่คิดเท้าเขายังกระดิกยิกยิกด้วยความอยากกระทืบคน ถ้าเขายังอยู่ ไอ้รถถังไม่มีทางได้แตะอดีตลูกน้องของเขาที่เอ็นดูเหมือนน้องเหมือนนุ่งอย่างสนแน่เพราะเทรู้ว่ามีคนที่รักสนมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กวัดด้วยกัน เทจะยอมไฟเขียวให้แค่คนที่มันจ้องหาแต่ขนมฉันไปฝากสนทุกวันคนนั้นคนเดียว หมดยกที่สาม เสียงสัญญาณสิ้นสุดนาทีบีบหัวใจ ชาติก็รีบกระโดดขึ้นเวทีแล้ววิ่งเข้าไปรับสนที่มีสภาพสะบักสะบอมแข้งขาอ่อน จนพิชาติต้องรีบพยุงมาเข้ามุม เก้าอี้กับถาดรองนั่งถูกเตรียมเอาไว้พร้อมแล้ว ชาติก็รีบประคองน้องมานั่งแล้วรับขวดน้ำที่ถูกยื่นมาแล้วนำมาป้อนให้กับน้อง แล้วถอดฟันยางออกเก็บไว้ให้
จุก พี่พล จุก
สนเอ่ยบอกตอนพลนวดไปตามจุดต่างๆรวมถึงบริเวณหน้าท้องให้พลนวดอย่างระมัดระวัง ชาติหันไปขอน้ำแข็งกับผ้าจากคนข้างล่างมาประคบตรงบริเวณแผลแตก เทียนก็หายาดมมาให้ ทั้งถือพัดพัดให้เพราะกลัวสนจะเป็นลม เวลานี้เทียนไม่ถือตัวละว่าใครจะเป็นลูกพี่ใครเป็นลูกน้องใคร มีแต่ความเป็นพี่เป็นน้อง มีแต่ความเป็นห่วง และต้องดูแลกันให้ดีที่สุด
มึงโอเคไหมสน ไหวไหม ถ้าไม่ไหวรีบบอกนะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นลมหมดสติ
เห็นสนหอบหายใจแรงเทียนก็ทั้งพัดทั้งถามสนพยักหน้ารับลูกพี่
ไหวฮะลูกพี่
ชาประคบแผลแตกเสร็จก็มาแกะเชือกคาดมือออกให้น้องพร้อมด้วยผ้าพันมือ สนนั่งพักแป๊บเดียวเสียงโฆษกก็เรียกให้ไปยืนกลางเวทีรอประกาศผล ชาติกับพลจึงรีบเก็บของลงจากเวทีแล้วไปยืนรอรับน้อง และแน่นอนว่าผลการชกเป็นที่ชัดเจนอยู่แล้วรถถังถูกชูมือเป็นผู้ชนะ สนลงจากเวทีได้ก็ร้องไห้กอดพิชาที่เป็นคนไปรับลงมา ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
งานงานมาแล้ว หนังสือเสียงเรื่องใหม่พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ กับนิยายเรื่อง ผมได้เมียเด็ก นิยายมาแรงของนาปกานุ เป็นนิยายคู่รองจากเรื่อง เด็กช่างรักจริง ใน YouTube แต่ละ อี พี นั้นมียอดวิวมากถึง หนึ่งหมื่น วิว และมียอดอ่านมากถึง ห้าแสน วิว มาวันนี้มีให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชั่นหนังสือเสียงแล้วครับ นิยายเรื่องนี้ทุกคนจะได้เพลิดเพลินไปกับศิลปะแม่ไม้มวยไทย อบอุ่นไปกับวิถีชีวิตความเป็นไทยในอดีต และยังได้พบกับความน่ารักใสซื่อ แต่เล็กแต่น้อยน่าหยิกน่ากอดของน้องสน ที่ทำให้พี่ๆนักอ่านได้ยิ้มตามอย่างแน่นอนครับ และคุณนุชเองก็ยังได้มอบฉาก เอ็น ซี สุดฟิน ให้พี่ๆนักอ่านต้องหาถังมารองเลือดกำเดากันเลยทีเดียว แอดรับรองเลยว่าเป็นนิยายที่ครบทุกรสชาติอย่างแน่นอน ฟังกันยาวๆ จุกๆ พอมีให้พี่ๆได้จับจองกันถึง สามเล่มจบกันเลย มีทั้งเล่มหนึ่ง เล่มสอง และเล่ม special และเป็นนิยายอีกหนึ่งเรื่องที่อัพลงระบบเพียง สอง ชั่วโมง ก็ติดอันดับขายดีในเม็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นห้ามพลาดความสนุกเลยนะครับ รีบไปดาวน์โหลดมาฟังกันได้เลย ที่เว็บไซต์เมปนั่นเองครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอาจจะทิ้งเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ